เรียกได้ว่ายังคงโปรโมทอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับเกมใหม่จากโคนามิครับ eFootball นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่เกม PES สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช่ภาคต่อแล้วนะครับ ดับตำนาน ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา เริ่มต้นกันที่เกมใหม่อย่าง eFootball ครับ แน่นอนว่าพอเป็นเกมใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นนะครับ ยังมีในส่วนอื่นๆอีกที่น่าสนใจนะครับ โดยวันนี้ผมเจมส์จากช่อง Appday X กับทาง E-League Thailand นะครับ จะมาสรุปให้ทั้งหมด ห้า อย่างที่น่าสนใจที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในตัวเกม eFootball นั่นเองครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกอย่าง Free to Play นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเกม PES เนี่ยเราสามารถเล่นฟรีได้ใช่ไหมครับ ในของฝั่ง mobile แต่ว่าตั้งแต่ตัวเกม eFootball เป็นต้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือว่าฝั่งคอนโซลเนี่ยทุกๆเครื่องนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการเล่นแบบ Free to Play ทั้งหมดเลยครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันคงไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ยังมีในส่วนอื่นๆเนี่ยที่เราอาจจะต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับผมใน ดี แอล ซี ต่างๆอีกด้วย เอาเป็นว่า Free to Play แบบนี้ ขยายฐานตลาดให้กว้างแบบนี้ มีอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อมต่อกันพอดีครับ อย่างเรื่องที่สองนั่นก็คือ cross platform นั่นเองนะครับ หรือการเล่นข้ามแพลตฟอร์มเนี่ยมาเจอกันได้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมกับเรื่อง Free to Play ได้ดีมากๆครับ ความน่าสนใจของ cross platform เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าทางคุณเซอิทาโร่ คิมูระนะครับ โปรดิวเซอร์ของตัวเกม eFootball หรือว่าเกม PES ที่ผ่านมานะครับ เขายังมีการให้สัมภาษณ์อีกว่า เขามีความตั้งใจนะครับที่จะจัดการแข่งขันนะฮะ e-sport แบบข้ามแพลตฟอร์มอีกด้วย เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ไหนก็ตามในการเล่นเกม eFootball นะครับ ฝึกฝีมือซ้อมฝีมือเอาไว้ครับ ไม่แน่ฮะ วันข้างหน้าเราอาจจะได้ไปลงแข่งเป็นนักกีฬา e-sport ก็ได้แหมพูดแล้วสงสัยผมต้องไปซ้อมฝีมือแล้วครับ เผื่อว่าจะได้เป็นนักกีฬากับเขาบ้างนั่นเองนะฮะ มาต่อกันในเรื่องที่สามครับผมสำหรับทีม Playing Style นะครับผมหรือว่ารูปแบบการจัดทีมสไตล์การเล่นของทีมเรานะครับ โดยปกติเนี่ยตัวเกมจะมีหลักๆอยู่ประมาณ สอง อย่างใช่ไหมครับในเกม PES ที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ รวมแล้วมีถึง ห้า อย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น possession game นะครับผมสไตล์การเล่นแบบพื้นฐานมากๆนะครับ หรือว่า long ball counter ครับ สายโยนบอลยาวสวนกลับถูกใจสิ่งนี้แน่นอน หรือว่า quick counter ครับ สวนกลับเร็วแบบสายฟ้าแลบ โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากๆครับ หรือจะเป็น long ball นะครับ เน้นการเปิดบอลยาวนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ out wide ครับ สายเติมเกมริมเส้นถูกใจสิ่งนี้มากๆนะครับ เอาเป็นว่าเป็นการสร้างสรรค์แท็กติกที่น่าสนใจมากๆ ทำให้การแข่งขัน e-sport เนี่ยน่าจะสนุกยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ในการแก้เกมในจุดต่างๆนะครับ และเพื่อให้ภาพนะครับผมดูมีมิติสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเกมได้มีการเพิ่มมุมกล้องใหม่อย่าง Duel เข้ามานะครับ ตอบสนองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายแบบลากเลียงนะครับ แล้วต้องผ่านนะฮะ เจอนักเตะแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่ามุมกล้องนี้เนี่ยในจังหวะที่ตัวนักเตะนะครับ ต้องเผชิญหน้ากันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เขาจะมีการซูมเข้าไปให้เห็นรายละเอียดต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเปิดบอลยาวหรือว่าโยนบอลยาวนะครับ มุมกล้องก็จะซูมเอาออกมาทำให้เราเห็นภาพกว้างๆมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ผมว่ามุมกล้องนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายครับผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในโหมดหลักนะครับที่จะมาดูดซับของพวกเราได้เลยนะครับผมสำหรับ Match Pass นั่นเองนะครับที่เกมประเภทอื่นๆเนี่ยเขามีกันไปหมดแล้ว ทางคนนี้บอกว่าเฮ้ยเห็นทีเราจะต้องตามกระแสบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง Match Pass นะครับผมรายละเอียดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีมากนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าจะเป็นการแข่งขันนะครับที่ให้เราเนี่ยเก็บจำนวนการแข่งขันครับเพื่อเอาไปแลกรับรางวัลนะครับ จากที่ดูตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการได้นักเตะเป็นบอลเงินนะครับ ได้ไม้ขับคอยส์นะฮะ ได้นักเตะบอลทองหรือว่าไอเทมอื่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ โดย Match Pass นี้นะครับจะมีทั้งที่เราเนี่ยสามารถจ่ายตังค์นะครับเพื่อได้รับรางวัลที่ Exclusive หรือว่ารางวัลที่พิเศษมากกว่านะครับ แต่ว่าสายฟรีเนี่ยก็ยังคงได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะได้รางวัลที่ไม่ดีเท่ากับคนที่เปย์ให้กับตัวเกมนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับ เชื่อว่าตัวเกมนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์พวกเราอีกเยอะ ยังมีอะไรใหม่ๆที่ตัวเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้บอกเราอีกด้วย เอาเป็นว่าในวิดีโอตัวอย่างต่อๆไปเนี่ยน่าจะมีมาเซอร์ไพรส์พวกเราแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะให้กับทุกช่องทางที่ขึ้นให้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว สวีดัสสวัสดีครับ